สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีถัก ลายดอก แบบ ตัวนี้ไม่มีชื่อลายนะคะ คือเป็นลายที่ดัดแปลงมาจาก pattern หนึ่งในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมสหศิลป์ เส้นเดี่ยว 16 ค่ะ เริ่มด้วยการถักโซ่ 9 ครั้งนะคะ ถักไปเลย 9 ครั้ง แล้วก็เชื่อมต่อให้เป็นวงกลม แล้วก็ขึ้นโซ่ 3 ค่ะ พันหัวเข็ม 2 ครั้ง แล้วก็ควักลงไปในห่วง ทั้งหมด 24 ครั้งนะคะ คือพันหัวเข็ม 2 ครั้ง ควักลงไปในห่วง 24 ครั้ง ขออภัยนะคะ กล้องไม่ค่อยชัด พูดไม่ค่อยเก่ง ดูคลิปประกอบไปนะคะ ถัก 24 ครั้งนะคะในห่วง จากนั้นพอครบ 24 ครั้งแล้วเราก็ เชื่อมให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่ 7 โซ่ 7 นะคะ พอเราได้โซ่ 7 เรานับไป 3 ช่อง แล้วเราก็ทิ่มลงไปในช่องที่ 4 ถักวนรอบเลยค่ะ เว้น3ช่องทิ่มลงไปในช่องที่4จนครบทั้งหมดเราจะได้ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะขึ้นกีบจะได้6ช่อง6กีบค่ะ6ห่วง6กีบ วนไปเลยค่ะ วนรอบเลยค่ะ ได้กีบสุดท้ายแล้วเราก็มาเชื่อมต่อตรงจุดแรก พอได้แบบนี้เราก็ ถัดเข้ามาในห่วงค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่2แล้วก็ถัก เขาเรียกว่าถัก ควักแบบไม่พันหัวเข็มอะค่ะ ไป2ครั้ง แล้วก็ขึ้นโซ่7แล้วก็พันหัวเข็ม4ครั้ง แล้วก็ถักลงไปในห่วงที่เราจะสร้างเป็นฐานของกีบ ทั้งหมด7ขานะคะ 7ครั้ง 7ขา ตั้งกล้องเองนะคะ ภาพเลยมัวๆ สอนไม่ค่อยเก่งค่ะ ทำให้ดูได้ พันหัวเข็ม4ครั้ง แล้วก็ทิ่มลงไปในห่วง ควักขึ้นมา ทำทั้งหมดแบบนี้ค่ะ ในห่วง7ครั้ง 7ขา พอได้7ขาแล้วฝั่งนี้เราก็จะถักโซ่ นับไปให้ได้7นะคะ7ขา 7ขา แล้วเราก็จะถักโซ่7ครั้ง แล้วก็ทิ่มลงไปในห่วงที่เป็นฐานกีบค่ะ แล้วก็ถักควักธรรมดาค่ะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ 2ครั้ง ในกีบ1กีบอะค่ะ จะข้างละ2ครั้ง ฝั่งนี้2ครั้ง แล้วก็โซ่7เหมือนเดิม ปกติดอกหนึ่ง ใช้เวลาถัก เป็นคนถักไม่เร็วนะคะ จะใช้เวลาถักประมาณ 20 นาที ถ้าเป็นดอกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆถักเร็วอาจจะใช้เวลาน้อยกว่านี้ เหมือนเดิมค่ะ นับให้ได้7ขา ไม่รู้เรียกกันยังไงนะคะ แต่ว่าเอาที่เข้าใจกันแล้วกันเนาะ ถ้าใครดูคลิปอาจจะงงๆ ดูคลิปอย่างเดียว ต้องดูแพทเทิร์นประกอบ อีกทีหนึ่งค่ะ เราก็ถัก กลีบแบบนี้ค่ะ วนรอบไปเลยให้ได้6กลีบ เนี่ยค่ะ กลีบก็จะเป็นแบบนี้ พอเราได้6กลีบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่ม ชั้นต่อไป ขึ้นโซ่1ค่ะ ขึ้นโซ่2ค่ะ 1 2 แล้วก็ทิ่มลงไป พัน ไม่ต้องพันนะคะ ควักธรรมดา2ครั้ง 2ครั้ง แล้วก็มาต่อตรงโซ่7เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ตรงช่วงกลีบอะค่ะ ถัก ควักธรรมดาตรงนี้ทั้งหมด8ครั้ง อาจจะฟังหรือดูไม่ค่อยรู้เรื่องขออภัยด้วยนะคะ ไม่เคยทำคลิปสอนเลยค่ะ ก็ควักธรรมดาให้รอบกลีบเลยค่ะ ส่วนตรงโซ่นับให้ได้8ครั้งนะคะ ควักธรรมดาไม่ต้องพันหัวเข็ม8ครั้ง เนี่ยค่ะ พอมาถึงตรงโซ่ข้างๆกลีบนะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็8ครั้งนะคะ พอดีพากทีหลัง มันอาจจะ พากไม่ทันคลิป แล้วก็พัน แล้วก็ควักธรรมดา มาตรงระหว่างกลีบ2ครั้ง แล้วก็มาขึ้นตรงโซ่ข้างๆกลีบเนี่ยค่ะ 8ครั้งเหมือนเดิม ถัก ให้วนรอบกลีบเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วไม่เข้าใจก็ทักแชทมาถามได้ตลอดนะคะ ไม่หวงเลย ถ้าตอบได้ก็จะตอบ ส่วนตัวแล้วยังถักไม่ได้เก่งมากนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากทำคลิปสอน พอถักได้ พอตอบได้บางเรื่องค่ะ ไม่ได้เก่งมาก ได้ที่ใช้แล้วแต่เพื่อนสะดวกเลยนะคะ อาจจะเป็นเบอร์ 18 เส้น 18 หรือว่าเส้น 16 หรือเส้น 20 ตามที่ชอบได้เลยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วที่ชอบถักก็คือ ถ้าเป็นลายนี้จะใช้เส้น 16 เพราะมันจะออกมางานเหมือนลูกไม้มันน่ารักดี เนี่ยค่ะวนรอบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาต่อดอก ได้กลีบแล้วนะคะ ได้ดอกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต่อดอก ต่อดอกให้ดู ไม่รู้เขาเรียกแบบ ไม่รู้เขาเรียกถักอะไรนะคะ แบบนี้คือการที่เราถักถัดไปอะค่ะ ถักถัด เนี่ยค่ะ ถักเลื่อนโซ่ 2 ครั้งนะคะ แล้วก็มาขึ้น ตรงนี้นับไปทั้งหมด ให้ชนครั้งแรกเนี่ยค่ะ นับไปให้ชนตรงหัวกลีบ ควักธรรมดาเนี่ยค่ะ ค่ะ นี่ให้มาชนตรงนี้เลยค่ะ พอชนตรงนี้แล้วเราจะ เดี๋ยวเราจะถักโซ่3 เพื่อที่จะเอาไปต่อดอก ขึ้นโซ่3 ทำเป็นห่วงเล็กๆ ตรงนี้ค่ะ ไว้ต่อดอก แล้วก็นับไป 1 2 แล้วก็โซ่1ค่ะ แล้วก็หยิบ เราจะต่อตรงห่วงถัดไปนะคะ ตรงห่วงกลาง ก็ใช้โซ่1ในการต่อ แล้วก็ที่ช่องถัดไปนะคะ แล้วก็นับช่องถัดไปเป็น1 2แล้วก็โซ่1ค่ะ แล้วก็ทิ่มช่องถัดไป แล้วก็ ควักธรรมดาไปอีก5ครั้งนะคะ พอได้5ครั้งแล้วเราก็คาห่วงไว้ก่อน แล้วเราก็มานับ นับฝั่งนี้ก็ต้องได้5เหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นโซ่1เพื่อที่จะต่อดอก ถ้าเพื่อนๆที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว อาจจะเข้าใจง่ายกว่า เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มหัดถัก อาจจะงงๆนิดนึงถ้าดูคลิปนี้ ถามได้นะคะ แชทมาถามได้ตลอด กล้องไม่ค่อยชัดเลย กล้องชัดแต่โฟกัสไม่ค่อยดี เนี่ยค่ะ ก็จะได้ ดอกแบบนี้ จบคลิปแล้วนะคะ